ครับมาดูอีกด้านหนึ่งครับกับข้อสรุปสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในครั้งที่ สามสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมครั้งที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้นะครับ ประเด็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หนึ่ง สั่งหน่วยที่เกี่ยวข้องสนับสนุนทรัพยากรให้กองทัพย้ำหากกองทัพมีความต้องการเร่งด่วนให้แจ้งสบทกดำเนินการประสานให้ทันทีพร้อมขอบคุณทหารชายแดนที่อดทนอดกลั้นจากการยั่วยุของฝ่ายกัมพูชา สอง สั่งการสบทกประสานการปฏิบัติให้มีผลสัมฤทธิ์เป็นเอกภาพทั้งทางการทหารต่างประเทศและการประชาสัมพันธ์ สาม สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยต้องเข้มงวดตามมาตรการต่างๆเช่นปฏิบัติการห้ามไม่ให้พลเรือนกัมพูชารุกล้ำเขตแดนอย่างผิดกฎหมายและการเร่งปราบอาชญากรรมด้านสแกมเมอร์ครับ
ต่อมาค่ะในเรื่องของสถานการณ์พายุคาจิกินะคะ หนึ่ง สั่งการกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สอง สื่อสารข้อมูลและแจ้งเตือนภัยให้ทั่วถึงและรวดเร็ว โดยเฉพาะระบบ Cell Broadcast พร้อมเตรียมกู้ภัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต่อมานะคะในเรื่องของการบริหารจัดการระบบข่าวภาครัฐค่ะ หนึ่ง ให้ทุกภาคส่วนราชการที่มีการตั้งงบประมาณจัดซื้อจัดจ้าง หรือเช่าใช้บริการระบบข่าว ชะลอการดำเนินการก่อน และ สอง นะคะ รอแนวทางการบูรณาการโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลของไทยจากกระทรวง ดี อี โดยให้ ดี อี เร่งเสนอแนวทางดังกล่าวต่อครม.ภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ